ตอนนี้ถึงสุวรรณภูมิแล้วครับ ช่วงนี้ก็คนกลับมาเริ่มเดินทาง
เราจะไปลงที่สนามบินภูเก็ต
<laughs>
แล้วขับรถต่อ ไปเที่ยวไหนต้องดู ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซื้อน้ำหนัก กระเป๋าสัมภาระเยอะมากนะ
ที่นี่ภูเก็ตนะครับผม นี่ ก็ที่รอกระเป๋าของภูเก็ตนะครับ ตอนนี้เขาก็ให้ติดตั้งหมอชนะนะ ต้องลงทะเบียนนะครับ หรือลงแอปพลิเคชันหมอชนะ ใครยังไม่มีก็โหลดไว้ก่อนได้เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่เขาหลักพังงานะคะ ที่พักของเราคือเทวาสมเขาหลักนั่นเองนี่ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปนะคะ ที่เขาหลักพังงา เมื่อกี้จากป้าเขาบอกว่าไปพังงาประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด โล โอเค เดินทางไปเรื่อยๆกับพวกเรานะคะ เออทางที่ออกภูเก็ตเพื่อจะเชื่อมออกมา <laughs> พังงาที่ตรวจจับความเร็วเยอะมากค่ะทุกคน
เราก็เลยถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้
<laughs> แล้วเมื่อกี้มีป้ายใหญ่อันนึงบอกว่า ธงลดความเร็วเดี๋ยวนี้ โอเคจะรับทราบแต่เราก็เหมือนจะไม่รอดไปที่หนึ่งนะคะ ขับ แปดสิบ จ้า ถ่ายรูปพอดีเลยจะแวบขึ้นมาเลยนะจ๊ะ เด่นมากแม่ อุ้ยทางข้างทางสวยค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างทางกำลังจะเข้าสู่พังงาแล้ว แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถึงแล้วเทวาสม จริงๆเขาบอกว่าให้เช็คอินตอนบ่ายสามนะคะ เพราะว่าห้องจะต้องทำการอบโอโซนก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาอบเสร็จหรือยังนะคะ ชื่อที่พักที่นี่คือเทวาสม แปลว่าที่พำนักของเทวดา เขาก็เลยเป็นเหมือนแบบประมาณว่า เป็นธรรมเนียมที่ทุกคนนะคะที่เข้าพักที่เนี่ยจะต้องมาตีฆ้องนะคะคนละหนึ่งครั้ง เพื่อบอกว่าจะมีเทวดานางฟ้า องค์ใหม่นะคะมาพักอยู่ที่นี่ ก็เลยทำให้แบบเทวดา รู้เนาะ ให้ตีทีเดียวนะ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรามา เจอกับห้องราคาหลักหมื่นนะครับ คืนละหลักหมื่นนะ มันเป็นยังไงนะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เข้ามาตอนแรกที่มองเลยครับ เจอนี่ครับประตูนะครับผม ก็สามารถเปิดออกไปสระว่ายน้ำได้นะครับผม นี่สระว่ายน้ำข้างนอก นะครับ แล้วก็มาดูด้านขวามือเราก็จะเป็น ที่นั่งเล่นนะครับผม เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับผม ตรงนี้เลย แล้วก็ที่นั่งนะครับส่วนตัวตรงนี้นะครับ มีลำโพงบอสให้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้มินิบาร์เนี่ยเขาบอกกินได้หมดเลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม นี่เลยนะครับ ของอ่าเบียร์มาด้วยนะครับอ๋อมีครบ เขาบอกเติมให้ทุกวันนะครับผม ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ กินให้หมดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายของเราบ้างนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนอาบน้ำนะ ดูห้องอาบน้ำเขานะครับ ไม่ธรรมดา ด้านนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าให้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ก็มีรองเท้า มีผ้าเช็ดตัวให้นะครับ นี่ห้องน้ำเรายังไม่หมดนะครับผม ก็จะมีพวกไดร์เป่าผมนะครับ ที่นี่ก็ใช้ไดร์ให้เป็นไดสันเลยนะ ไม่ธรรมดา นะครับ มาดูห้องถัดไปก็จะเป็น ห้องนอนของเรานะครับผม ห้องนอนนี้ก็จะ มีทีวีนะครับผม ห้องนั่งเล่นก็มีทีวี ห้องนอนก็มีทีวีให้อีกนะครับ มีทีวีทุกห้อง พร้อมลำโพงบอสด้วยนะครับผมตัวนี้ ด้านนอกก็ จะมี โต๊ะอี้แล้วก็โซฟานะครับ สามารถออกไปนั่งเล่นได้ นะครับ แล้วก็วิวก็จะเห็นทะเลเลย นะครับ ก็สามารถเดินลงทะเลได้เลยนะครับ ตรงนี้ สระว่ายน้ำแล้วก็มีทะเลนะครับ เป็นห้องพูลวิลล่านะครับผม
ชอบมากเลยค่ะ สบายที่สุด ตอนแรกว่าจะจอง beachfront นะคะ แต่ว่า beachfront ก็คือหันไปหน้าหาดห้องเราก็จะอยู่หลัง beachfront นิดนึง
ก็นั่งนั่งนอนตรงนี้ก็เห็นวิวเหมือนกัน
ใช
ถ้าเราห้อง่นอนเนี่ยก็เห็นวิวทะเลเลย
ใช่แล้ว ก็ดีนะคะ ห้องเขาแบ่งเป็นโซนต่างๆ สวยงาม ก็เป็นการฮันนีมูนครั้งที่สอง หาเรื่องเที่ยวนั่นเอง
นี่ก็จะมีห้องติดชายหาดนะ เป็น beachfront นะครับ พูลวิลล่า ห้องเราก็จะถัดไปหนึ่งห้องแค่นั้นเองนะครับ ก็ติดชายหาดเหมือนกัน
แต่ทะเลสวยนะ
อืม ทะเลสวยมากครับ มีลากูนไหลด้วยนะ อืม ทำเลค่อนข้างดี นะครับ ตอนนี้เราก็มาพายเรือนะครับผม พายเรือคายัก ไม่ใช่สิ พาย surfboard เฮ้ พายยังไงนะ ให้ถือ GoPro ได้ด้วย ยากจังเลย วิวสวยมากๆครับ อืมฮึ อันนั้นเป็นโรงแรม เรียกอะไรนะ ลืมชื่อโรงแรมอีกแล้ว เทวาสมนะครับ นะ ตอนนี้เราอยู่บน surfboard อืม
อ่ะลองลองดันดูครับอ่ะลองดันดู ไม่ใช่ใช้ไม้ไม้ดันฝั่งเนี้ยเปลี่ยนมือนะครับ
ดันออกไป
ต้องฝึกก่อนนะ เดี๋ยวพอไปกลางๆเราไม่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 เราต้องดันดูครับ ลองดันดู
อ๋อ
อ่า
ดันไปก่อน
เผื่อเดี๋ยวคุณมาติดตรงนู้นไม่มีใครลงไปช่วยนะ
อ๋อ โอเค
<laughs>
เอ่อสำหรับตรงนี้นะคะเป็นเหมือนเป็นคลองเนาะน้ำก็จะค่อนข้างนิ่งนะคะเหมาะแก่คนที่แบบว่าเป็นมือใหม่หรือว่าแบบอยากลองเล่นแบบว่า paddle board นะคะเพราะว่าน้ำนิ่งมากไม่อันตรายนะคะและน้ำก็ไม่ลึกด้วยคือช่วงนี้ก็จะแบบแดดแรงนิดนึงเขาบอกว่าช่วงนี้ก็คือเหมาะแก่การที่แบบว่าใครอยากมาอาบแดดให้มาช่วงนี้เลยนะคะซึ่ง paddle board ไม่ได้ยากนะคะไม่ยากเพราะตรงนี้น้ำนิ่งมากก็จะถ้าครั้งแรกก็จะเสียวๆนิดนึงแหละว่าแบบอุ๊ยไปยังไงอะไรยังไงก็จะเกร็งๆแต่ว่าพอเล่นได้แล้วแป๊บเดียวเท่านั้นเองไม่ถึงห้านาทีคือฉิวเลยนะคะสามารถพายเองมาได้เลย ตรงคลองก็จะมีแบบว่าปลาเล็กปลาน้อยแบบว่าเขาบอกว่ามันมี ปลากระพงแดง ปลาทราย ปลาปลากระเป้าอะไรอย่างนี้
เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์
ซึ่งจะเป็นตัวเล็กๆๆใช่เป็นแบบว่าแหล่งอนุบาลสัตว์ก่อนที่มันจะไล่ตามพ่อแม่ลงทะเลไปนะคะ ซึ่งมันก็มีคนมาถ่ายภาพปลาปลากระเป้านะคะ ตัวแบบเล็กจิ๋วอยู่เลย รอเวลาโตนะคะ